มาครับพี่น้องบัดนี้ เอากะเอาละครับกะก ราบสวัสดี พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสายชนคนขายไข่คือเก่านะครับนะ
ใจ ตัวเอง
เอาละครับพี่น้องบัดนี้อ้าวมื้อนี้ก็มาพ้ออีกแล้วนะครับนะครับกับ channel บักคำผลาญสล็อตนะครับนะโดยบ่าวหยองคนดีคนเดิมเช่นเคยนะครับนะ เอาละครับพี่น้องบัดนี้มาอันดับแรกนะครับพี่น้องนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวหยองและโรเบิร์ตนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะสิขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะ เอาแล้วไผสนใจเล่นเกมนะครับนะพี่น้องนะกะลิงก์ที่บ่าวหยองส่งไว้ให้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับนะพี่น้องนะจัดหนักจัดเต็มได้คือเก่าเด้อพี่น้องเทิงหวยเทิงบอลเทิงเกมจังซี่นะครับนะพี่น้องนะจัดหนักจัดเต็มได้สู่อย่างสู่แนวเลยนะครับนะเอาฝากไว้นำนะลิงก์ที่บ่าวหยองคอมเมนต์ไว้อันแรกเลยนะครับนะ เอาละปานนี้พี่น้องเฮามากันนะบรรยากาศเก่าๆบัดนี้ ลองทำคลิปเบิ่งอีกกันนะบัดนี้เอาละมื้อนี้เดี๋ยวลองพามาพบกับตลาดน้ำละกันนะครับนะ The River Wonder นะหรือว่าอีตลาดน้ำของเฮานั่นเองนะ ต้องเอิ้นน้องตลาดน้ำมั้งจั่งสิมาดีอ่ะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจัดกันเลยดีกว่ามาบัดนี้ เอา มื้อนี้บ่าวหยองมากับทุน 3,000 นะลองมาอัดลองมาดูกันกันนะ มันสิเข้าง่ายเข้านั่นบ่อ่ะลองเบิ่งเบาๆเฮา อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตไปที่8 บาทก็แล้วกันนะเบ็ด8นะอาจสิว่องอาจสิไวนะ ร่างหน้าไปจัก50หมุนแล้วกันเอาลองร่างเบิ่งก่อน จั่งว่ากันนะดีบ่ดีจั่งว่ากันนะเฮานะร่างหน้าไปก่อน ตลาดน้ำช่วงนี้ก็ถือว่าบ่ได้ยอดเยี่ยมปานใดนะกรอบทองก็บ่เปิดให้กันเลยนะช่วงนี้นะ เอาลองมาเบิ่งร่าง50ร่าง50ใหม่เนี่ย มันก็ทรงติดสู่ใหม่อยู่ว่ะ แหน่เว้าบ่ได้เลย เว้าปึ๊บไหลปั๊บ <laughs> โอ้ยบ่ได้เปิดกรอบทองคือเก่าเดะบาดนี้ โตง่ายๆบ่ลงเนี่ยแจ็คนะแจ็คหนึ่งนี่บ่ลงเลยนะโตง่ายๆมากๆเลยนะแต่บ่เคยลงให้กันเลยนะน้องแจ็คนะ เอาล่ะเฮาอะลองรันไปก่อนจักเล็กจักน้อยพี่น้องบ่ต้องฟ้าวต้องฟังนะ ค่อยๆขยับกันไป มันมีช่วงหนึ่งนะที่ว่าร่าง บ่ร่างก่อน เข้าดีแต่ช่วงนี้กลายเป็นว่าอาจสิต้องร่างก่อนอาจสิต้องกลับมาร่างแล้วล่ะ เบิ่งทรงเป็นแน่นๆนะช่วงนี้เป็นแน่นๆอีหลีนะสำหรับตลาดน้ำนะเกมซื้อหลายๆเกมเป็นคือกันนะพี่น้องช่วงนี้นะ อาจสิบ่ค่อยปังปานใดนะแต่บ่เป็นหยังเฮาค่อยๆรันไปเบิ่งได้ก็ได้บ่ได้ก็จั่งว่ากันใหม่ <laughs> ได้บ่ได้บ่ได้ว่ากันใหม่เฮาสู้ซุมื้ออยู่แล้ว channel <laughs> บ่าวหยองระดับบ่าวหยองนี่มันของแท้อยู่แล้วนะชื่อนี่การันตี บ่ต้องห่วงอ่ะอีก14ไม้พี่น้องคราวเดียวเท่านั้น โอ้แต่ไหลนอกทันได้เปิดขอบทองให้อยู่นะ <coughs> ในก็สิเปิดบ่บัดนี้ นี่ครับช่วงนี้เป็นสามัคคีนะแต่ละแถวนะ อันใดได้ลงแล้วก็ลงแต่อันนั้นหมดแถวเด้บาดนี้ โอ้โหเนี่ย ส่งท่าแล้วเนี่ยเอ็ดท่าแถวแรกตัวเดียวบ่ลงให้ เอ้า ลองมาเบิ่งกันบัดนี้ บ่เจ็บบ่ปวดหลายในเบ็ด8 50หมุน ก็ยังขาดทุนอยู่นะ ขาดทุนอยู่70บาทอยู่นะนี่ เอา มาบัดนี้เอา ลองซื้อเลยกันนะ ลองซื้อเลยกันนะบัดนี้ สิไหวบ่ สิไหวบ่เอามาลองเบิ่งบัดนี้เริ่มต้นดีๆ เริ่มที่สระเอเขาว้ายฝ่าววอเดี๋ยวบัดนี้จัดมากันนะ
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากใจเราไปกันเท่าพี่น้องบัดนี้มากันนะจัดมากันนะ
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
คือนะจัดไม่แบบคือกันนะ เปิดบ่ได้ไหลว่าแล้วเปิดกรอบทองจังซี่บ่เคยได้ไหลเลยแถว2โอ้โห คิงรอ3ก็บ่มา โอ้โหออกลูกมิตร ออกลูกมิจฉาชีพแล้วบัดนี้โอ้ตายตาย ออกลูกมิจฉาชีพอีกแล้ววะ โอ้โหไหลลวงกันไปหมด ขอร้องตลาดน้ำ <coughs> ดีตัวสตาร์ต่ำเนี่ย ดีอยู่ตัวสตาร์ต่ำเนี่ย บ้า ซื้อเบ็ด8ได้ขึ้นมาแบบใส่จั่งใดเหมือนเฮา 2.4 บาทโอ้ตาย ตายแล้วบานตายแล้วบาน อ่ะอย่าฝ่าขยับเฮา ย่ำไปก่อนเดี๋ยวเจ้าไปยังขึ้นเบ็ด10นะ แล้วค่อยๆขยับกันขึ้นนะ มากันนะไปกันนะ ต้องอัปเกรดเลยปะ
มีหลายคนมีปัญหาชีวิตเรื่องควยสั้นควยเล็กก็เลยพยายามไปอัปเกรดควย
รวยสั้นรวยเล็กก็เลยพยายามไปอัปเกรดรวย อัปเกรดออกมากันนะ ตลาดน้ำ เวลานี่ไหม โอ้โหลวงไป3ลวงไป4ลวงไป5เฮ้ย โอ้โห มิดยาวๆเลยบัดนี้ โอ้โหมิดยาวๆ โอ้โหแล้วเปิด บ่ได้รุ่นขอบทองเลยบัดเนี่ยเอาละ เอาละบักนาวหนึ่งมา บักนาวหนึ่งเถอะ กักสุดๆโอ้โห2ไม้เจ็บ2ไม้ โอ้โห สงบ่หมานเลยวะเฮาบัดนี้ สงบ่หมานอีหลีบัดนี้ โอ้ถอนมาร้อย โอ้โห เดี๋ยวถอนมา103 บาทบัดนี้ เป็นตาขยับขึ้นบ่นี่อะขยับขึ้นจักนิดจักหน่อยแล้วกัน หามีใจให้กันอยู่ ไปกันนะ เริ่มไปเลยเฮาสระเอคือเก่า
จัดมาดิเอาบัมบัมมันน่ะคือลือน่ะ
คือรือน่ะ โอ้โหกะยังมิดอยู่ดีบ่กะยังมิดอยู่ดีบ่ โอ้โห ไหลรวงยาวๆบัดเนี่ย ไหลรวงยาวๆบัดเนี่ย โอ้โห บ่มีคำเว้าหยังเลยมีแต่คำว่าโอ้โหบัดนี้ โอ้โหอีหลี อื้อหือกวางตุ้งโอ้โหกวางตุ้ง3ก็บ่ลง เต็ม กินเต็มเลยอะน้องทำมื้อนี้เอ้ยน้องทำบ่นะโอ้ยตลาดน้ำลงสนลงข้าวไปหมดแล้วบัดนี้ กรอบทองบ่ทันได้บายอยู่โอ้โหระบายได้บายไกลไกลดอก บ่ได้อิบ่ได้แอะเลยเฮา อื้อหือแจ็คหนึ่งก็ยังบ่ให้ โอ้ตายบัดนี้หมดเท่านั้นพี่น้อง โอ้โฮ ทอนมา136 บาท มันกล้าทอนมา136 บาทบัดนี้ ตาย <laughs> ตายอย่างเดียว โอ้โฮขึ้นเบ็ดก็บ่ได้ ต้องลากเบ็ด10ไปก่อนเหรอวะ12หมุนคือเก่าเอ้า เริ่มต้นดีๆเริ่มที่รอเรือกันนะบัดนี้3 2 1ไปกันบัดนี้
ธรรมะกระตุกจิตกระชากใจ
กระตุกจิตกระชากใจให้น้องตลาดน้ำให้โชคในเถาะมื้อนี้ 1,000 2,000 3,000โอ้โฮเละ 4,000 5,000แล้วบัดนี้ โอ้โฮแล้วก็สิมาบ่มีทางไหลพร้อม เต็มๆ กวางตุ้ง13กันน่ะเป็นไปบ่ได้ โอ้กวางตุ้ง13นี่มีลุ้นต่อเลยนะ กรอบทองเปิดไก่บ่มีเลย โอ้โฮ ได้เปิดคิงไหลแจ็คเหรอวะ ไหลแต่แจ็คบ่ ไหลแต่แจ็คอีหลี โอ้ย่ำแย่อยู่นะน้องทำ คิงหนึ่งก็บ่ลงจบเลย จบแบบเท่ๆอีกแล้วเรา อื้อฮือ ลองลงไปขุดกันนะบัดนี้ คือสิย่ำแย่ปานนั้นวะ ขุดจากเบ็ดเท่าใดดีเบ็ด7เท่าใดวะ เอ้า525สู้สุดใจบ่เรา มาไปแบบไวๆปึ๊บปั๊บไปกันบัดนี้ มากันน่ะ 1ผ่านอีกแล้ว โอ้เอาแวะติดอยู่หรอวะ ไรตัวสวยๆอยู่หรอวะ โอ้โหขนาดแจกเต็มแถว3ยังบ่ได้ไรเอา ไรน้องชิงตัวเดียวบ่ไรน้องชิงตัวเดียวบ่ โอ้ไรน้องซีมาอยู่ เก็บคูณแบบไกลๆมืดเท่านั้นอีกบัดนี้170ไปกันต่อ โอ้ตึงจัดเลยน้องทำเอ้ยน้องตลาดน้ำทำอีกแล้วเป็นหยังกับสาวทำนี่กูเนี่ย มันคือทอดปานนั้นบ่สาวทำนี่เขาไปก็บ่ได้หยังในเดี๋ยวนี้น้องทำเนี่ย เอาแหละ เอาละบาดนี้ รีราแหละ อื้อหือ บ่ได้หยัง เจ็บทุกดอก เมาทุกขวดเจ็บปวดทุกเปงอีกแล้วเฮา เละเทะเลยบัดนี้ ต้องทำน่าสิบ่ได้ว่าช่วงเอ้ยตลาดน้ำเป็นหยังกับทำกันนี่ เอาขออนุญาตลากให้สุดๆแล้วกันนะ ลากให้สุดๆก็ยังบ่พอโอ้โหอะ ลากให้มันเสียนมันหลอนซะเฮาไป เฮ้ยน้องบัดนี้ ไปกัน สิได้บ่ไม่สิบ่ได้จักไม้เลยติเดี๋ยวนี้ สิบ่ได้จักไม้เลยซั่นบ่ ตลาดน้ำ ขอละ ชมพู่หนึ่งโซกันน่ะโอ้โหกรอบทองยังสวยกรอบทอง4 2แถว แถว2แถว3แต่แถว1บ่ลงเชื่อมให้บักม่วงหนึ่งเอา บ่ได้คือเก่าเฮ้ย ออกลูกไม้เดิมๆอีกแล้วบัดนี้ จบแล้วเฮา <coughs> จบเลยบัดจังซี่จบเลย เอาพอได้ไหลอยู่หรอวะ พอได้ไหลอยู่หรอวะเอ3มา อุ้ยเอ3ก็บ่เข้าบ่ได้คือเก่า120หรือหลวงพ่อสเก็ตเตอร์มันสิบ่หมานดอกว่าบัดนี้เฮา ลองเอาหลวงพ่อสเก็ตเตอร์ออกกันนะ มันอิหยังมันดีขึ้นเว้ย บ่เกี่ยว
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหวจังซี่บ่ไหวเจ็บปวดสุดๆอะ ส่ำนี้ดีกว่าบ่าวหยองว่าบ่าวหยองพอส่ำนี้ดีกว่าสำหรับมื้อนี้นะตลาดน้ำนะโอ้มื้อนี้บ่บวกเลยวะตลาดน้ำ ให้ตายเถอะแต่บ่เป็นหยังมื้ออื่นมื้อหน้าเราจั่งมาสู้กันใหม่ละกันนะครับนะพี่น้องนะ เอาละบัดนี้ พี่น้องสุดท้ายนี้นะครับพี่น้องนะไผที่ทันได้กดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะสิขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะพี่น้องนะซอยกันผู้ละไม้ผู้ละมือละกันนะครับนะพี่น้องนะซอยกันกดไลค์คลิปนี้นะโอเคนะครับนะพี่น้องนะเอ้าแล้วเฮาจังไว้พ้อกันใหม่มื้ออื่นมื้อหน้าละกันนะครับนะพี่น้องนะ มื้อนี้บ่าวหยองคงต้องขอโตจอระลีลาไปก่อนละกันนะครับนะไว้พ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย